สบายดีกันเบอร์สุข,สขุสุขคนลูคกคงปล่าเบอร์สุขุคนคือเก่าเนาะสุขุคนตอนนี้บอลแมน่นไสกับยางมาจากสะพานตากทิ้นเนาะต่อจากคลิปเก่าท่านผู้ชมบอลแมน่นไสกับยางมะฮอดนี่เนาะคิดว่าสิบะฮอดนี่แหละแต่ว่าแต่มะฮอดนี่แล้วก็เลยิถ่ทายบรรยากาศในเขตนี่ท่านผู้ชมได้เบิง้งเลยส้มน้ำกันเนาะอยู่ในเขตสถานีสองนนที่เนาะแก็ซีมีห้องแล้วก็ไฟ แสงสีอยู่ในเขตนี้เนาะที่ว่าสวยงามทีว่ามินีกาเป็นอีกเทือหนึ่งที่ว่บาบอลแมนไซมาถ่ายสัมอีกแล้วเนาะบอลน,นี้เนาะแต่จะาเฝ้าเปื่อกันได้ทุกคนแต่าวา่ามีหลายคนบอกว่าในเขตนี้เนาะคนว่ามีการต่อเติมแลแ้วการประดับประดาที่ว่าสวยงามขึ้นเนะาะบอลแมนไซก็เลยลองยางมาเบิงอีกเทือนึงเนาะกระเทินแด่ยางมาทางนี้แล้วเนาะเดี๋ยวหอบยางไปส้มน้ำกันเนาะทุกคน อยู่ทางแถวสวนดอกไม้เนาะในเขตคลองสองนอนทีเนะาะอลังการสวยงามขนาดเนาะในเขตนี้อลังการขนาดตึกตึกกลางบานสองเนาะเบื้งทั้งทุกคนรอมนใสกันยังท่านเคยขึ้นทางนี้จะเขื่อนเนาะเบือ้องหน,น้าจะเป็นสถานีสองนอนทีเนาะแต่ว่า เปล่าแม่นไส้กับสิบพาทุกคนเปลนไปทางนี้เนาะมันก็จะเป็นเป็นซองอีบอนนี่เนาะเดี๋ยวเอาไปเบิ่งน้ำกันเราตอนนี้ฝนเก่าซึบว่าหยิบหยิบน้อยหนึ่งเนาะโอ้เลยงามเลยเดี๋ยวสิบพาทุกคนสม้มเดี๋ยวสิบพาทุกคนสม้มสองนอนทสี่เนาะเป็นทางบันไดเนาะไปส้มน้ำกันในสวนของ บอลแมนไซก็เคยมากครั้งหนึ่งเนาะอยู่ในห้องสองนนสีมาถ่ายแต่ครั้งทำอิฐที่ว่าบาอลแมนไซได้มากเนาะแต่ว่ามากสุดก้อนนี่ก็ที่่าวาจิถ่ายให้ทุกคนได้เบ่งแต่ว่าฝนตกแห้งๆเนาะมือนะก็เลยโบได้ถ่ายก็เลยโบได้บันทึกถ่ายให้ทุกคนได้เบ่งน้ำกันบอลแมนไซกับโบสาม,มารถที่สิ้ยางออกไปหอดบอลบอลที่ว่า เป็นสวนดอกไม้สําเนาตาวมนีสิพาทุกคนไปเบิ่งใหด้ดไน่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันทุกคนอยู่ที่คลองนอนทรีเนาะ้บอลเดี๋ยวไปเบิรสมน้ำกันเนาะ รล้ายขนาดมาหนีิทุกคนรถล้ายแห้งมาหนีิการจราจรคือวรถล้ายขนาดนึงบางทีมีเพิ่นโซ่ไฟเนาะตัวเพิ่นมอดตอเะเดี๋ยวเอาชิพาทุกคนย่างไปเบิ่งบอนสวนตกใหม่ของคลอ,องนวนสี่เนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาเบิ่งกันโซ่ไฟแสงสีบอนนี้เนาะ ดูเอาเปิดปิดเนาะสวยงามมาลังการขนาดทุกคนตอนนี้ยัให้ทุกคนได้มาเห็นเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนตึกันเนาะว่าเป็นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนาะบอลนั่นเนาะบอลข้องนนทรีเนาะทีนนะะ่ว่าเอฟซีหลายคนก็บ,บอกว่าเออเดี๋ยวนี้เป็นเหตุหม่นแน่แหละเนาะมีบอลตบแตง่ง ห้ายคืนเพื่อนวราใหง้งามกว่าเก่าเพื่นานาอนเราจเลยยางมาหอดนี่กัเลยสีพาทุกคนมาเบ่งน้ากันเลยเนาะจะเป็นสถานีตัวนี้ก็สิเป็นสถานีเป็นแบบรถไฟฟ้าแหละเนาะแต่ว่ามันเป็นรถแบบรถแลนด์โรแลนด์ถนนเนาะเป็นรถเม่์เนาะเป็นรถเมล์เหลือง แต่ว่าสือตัวแบบคือกันกับรถไฟฝา MRT หรือว่ารถ BTS เลยเนาะจะมีการสือตัวแบบนี้คือการน,นี้เลยทุกคนมันจะเป็นรถเมย์แบบนี้เนาะมันจะเป็นรถเมย์แบบจะเป็นรถเมย์สีเขียวเนาะแบบจอดอยู่ทั้งลุมเพื่อผู้ได้สือตัวแหละกสส็สีสาม,มารถเขาไปแล้วก็ไปลงไปลงึืนรถ เมื่รอรถบัสขันสีเลื่อ,องไดเนาะเดี๋ยวเราสิให้ทุกคนเบ่งรถที่ว่า่นจอดอยู่ทางด้านข้างเนาะเดี๋ยวทุกคนรถที่ว่าที่ว่าผู้ได้สืบัสสือปี้วก็สามารถลงไปตามบนถนนราะแลงมากขึ้นรถลงมากขึ้นรถ รถบัสเรื่องเรืองนี่เนาะมั่อชิมีส่งบอนถาถหลดนอ,อยหยืนเนาะคือว่าวิธีการถึงหรือว่าใส่ตัวกับไข,ข่ไข่คือกันเนาะกับรถไฟฟ้าบีทเอเนาะมีสื่อบัสสื่อตัวแบบใส่ตู้แบบอัตโนมัติเนาะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เอาสีผ้าทุกคนยางมาเบิงเนาะในสวนดอกใหม่คลองนอนทีเนาะโอ้สวยงามอลังการนี่ทุกคนบนบรรยากาศเนาะของอบหอบเนาะคางขางตึกเนาะกัมีรถไฟฟ้าแลนพานบอลนี่ความเจริญชีวิไรเนาะของกรุงเทพในเขตนี้ ทีว่าเอฟซีเขาก็ว่าหนาจะเป็นเขตนี้เนาะทีว่ามีความจเจริญที่สุดเนาะเป็นบอลทีว่ามีตึกสูงร้ายที่สุดเห่อในเขตนี่พราะมีตึกสูงแล้วก็ตึกทีว่ามีความใหญ่ ตัวร่างการเนาะในเขตนี้อ๋อฝนกันเยิบๆเนาะคือว่าหลายคนกับเริ่มแรงเ,าาเก่านาะเดี๋ยวเปล่าแม่นไส้กับจิบๆเนาะซ้ำนี้คือว่าแบบว่าบาม่มีฝนนะซ้ำนี้กันกน,น้อยหนึ่งเนาะหยิบๆน้อยหนึ่งกต่สีมากเลยให้ทานผู้ชม้มในเบิร์นบรรยากาศเนาะความสวยงามไปไฟเนาะแสงสีโอ วยงามเลยทุกคนี้ยวสิาพาทุกคนทนะางรอสม้มก็ตึกหกนั่นกะสูงเลีเนาะหนาจะประมาณเจ็ดสิบกว่าสันเลยตัวตึกทางหนาเวหนาจะสูงสูสีกับตึกมหานาครเลยเนาะเดี๋ยวสิาพาทุกคนยางล้อสมนะ้มเนาะ คี่ว่าดอกไฟเป็นกบบระเบิดเปิดเต็มทีเนาะนี่ทุกคนเดี๋ยวเป็นเห็ดท่างล่งเนาะโคดเขียวเนาะยางกระต้องเดโคดเขียว,ว,ยวตามตามหัวของเป็นเห็ดเนาะ นี่เบื้องนี้อีกเนาะทางลุมก็สิเป็นคลองน้ําเนาะทางลุมโอ้แต่ว่ามามื้อนี้รู้สึกว่ามามดโทดเนาะถ้าว่าเฮามาในช่วงแงๆนี้สึกว่าสิงามหลายเนาะบําเหนใ่ไปถ่ายบอลไ้ก็รู้สึกว่าเวลามันบ่เหมาะเจาะเนาะถ่ายยามใดก็รู้สึกว่าบ่เป็นบ่แม่นเวลาที่ว่าดีที่สุด่เนาะ เดี๋ยวส้มน้ำกันเนาะว่ามือต้องทุกคนข้องคล้องเนาะเป็นคล้องหนามเสียเนาะแต่ว่าเพิ่นมารีโนเวทเนาะให้มีความสวยงามเลยค่ะเป็นบอนทีว่มามานาั่งพัก่อนนั่งส้มวิวได คือว่าไอเดียเพิ่นสุดยอดที่วแต่งนีะว่าฟเพิ่้น้อยนาะไฟเพ่นใช้น้อยหลายเดี๋ยวสิพาทุกคนยานไปเบือะ ้โอ้ทุกคนสวยงมลังการขนาดทุกคนเอ้ยคนอ่าคนก็นยิมๆน้อยนึงทุกคนคนก็นยิ้มๆน้อยนึงเนาะพอดีพาทุกคนยางเลาะเบิ่งลชมเนาะบรรยากาศนเทศนี ติดเต็จสูงๆอลังการเนาะโอเคเนาะสิได้ไฟเพิ่นบ่เปิดเนาะตอนเฮาย่างมาเห็นเปิดไฟดีมาบัดนี้ปิดละเดี๋ยวจักหนเนาะเปิดเฮาสิถ่ายทุกคนได้ชมนํากัน ทุกคนและสําหรับคลิปนี้กับซิมี่อยู่ประมาณนี้เนาะสำหรับ,บเบลแมนไซเดย์ยางมาหอดีเนาะกับสิตไทยภาพบรรยากาศและความสวยงามของบรรยากาศในเขตสองนนท์ซีทุกคนเดบิ่งประมาณนี้เนาะผู้ได้มกักอยากสนับสนุนบเบลแมนไซกับอย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกําลังใจให้กันและตอนนี้เบาแมนไซกับสิดเดกับสู่ที่พักแล้วเนาะะ ส็มีอยู่ประมาณนี้ทุกคนต,ตอนนี้เบาเมนไส้ก็ต้องขอกล่าวคำมาขอบใจและสบายดีเบิร์สุขทุกคนเนาะ